เห็นเลยไปดูไปดูหลอกอ่ะหล่อจะหลอกเพือยู่ทุกปีเว้ยไอ้นัดไอ้นัดไอ้นัดฮานัดฮาเ้ยมึงก็ต้องเดินมาหาตั้าตัวโอ้ตั้งตัวแค่ตั้าตัวเดินมาหาได้เลยสามทาให้เต้เลยรักมึงมากอ่าโอเคเลยไข่ดอ่ะอ่ะนัดเน่เน่เน่น้องชายน้องชายจับมาแล้วลับแ้วรักปะป๊าจบจับแกมปินมีนีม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 ีเฮ้ยทุกคนเขาหอมึงอ่ะ เค้กเละแล้วตัวอิเนี่ยเขาเล่าจนน่าแล้วจเนี่ยจมูกจมูกจอกอสัตว์ไอพูดได้พูดได้ได้พูดได้ไออะจุ๊บทีนี้จะปสัตว์เดี๋ยไปลง ของนี้เท่าคนเยอะเยอเยอะนะเอามีอะไรพูกับพวกปูบ้างขอท้าานตยขอบคุณทุกคนนะครับที่มาวันเกิดแล้วขอบคุณมากมากไม่บอกลับไม่บอกลับต้องับลรักมากมนะ๊ะเออไม่ได้แฟนตาขอตัดภาอ่าไม่เอาคนประหงมวดอันอนอกอนอันกอนอันจ Happy Birthday เห็นะเห็นปะมเยเฮ้ยายา

จุดกแล้วสามเเรียกไอหมีไอบอกคือแค่มีม้าก็บอกว่าจุก็จุมแค่มีมาไอหมีปุ๊บ่ให้ได้จุดเลยอกบอกบวไม่ได้บอกเลยาลิปอยู่อะไรไม่จอดเไม่จอดไม่อดูเอาเหรอุกมาจบแม่ง้พอวะพอพอไม่ได้กินตวใจไม่ได้ตวพี่พี่พอที่เหลือจุงกองไรง่ายเถอะดิบอย่างเดียววโมงเนี่ยเออเนี่ยมีอาหารมือเนี่ย จบมาจบมาเอาไว้ชิวเนี่ยเอาไว้กันรอว่าจะเป็นวันเกิดใครต่อไปนะครับอ่าเฮ้ยเราทีมชื่อทีมเปลี่ยนใหม่แล้วเปลี่ยนเป็นไรยังไม่รู้ว่าคิดอยู่ตอนนี้กำลังส่งร่วมประกวดว่าทีมงานเราจะชื่ออะไรร้เดือนสิงหาร้อยเดือนสิงหามันจะเปลี่ยนเป็นทีมเต้ยแจ๊ะเต้ยแจ๊ทีมเอออ่าจบทีมนอนขอด่าทีอนอนก็นอนกับเต้ย นี่ครับอให้เต้ยดียวุขมาครับผมจงหขอให้เต้จงสุกสาเดียวเดียวพอวเอาไว้ไว้ไวนี้วางลงลงวางวข้างห้างล่างอมามทีนทีไหนวะมาดิอันนี้ทีนต่อกับเบนนีทีนนวันนี้ขอให้เต้ยเราจะสุกสำราเลยระดไ